สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ จะมารีวิวตัว ร่มเงา เป็นยี่ห้อของ ผ้าคลุมรถนะครับ ก็คือ ผ้าคลุมรถตัวเนี้ยนะฮะ จะจอดตากแดดทั้งวันเลยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเข้าไปมันจะร้อนมากนะฮะ แล้วก็ เข้าไปก็ไม่ไหวนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลอง เอาตัวนี้นะครับ เป็นตัววัดอุณหภูมิ นะครับ วัดอุณหภูมิ เข้าไปอยู่ในรถนะฮะ เพื่อวัดอุณหภูมิรถยนต์ อ่า ก่อนอื่นเรา เปิดรถก่อน ครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอา ตัววัดอุณหภูมิตัวนี้นะครับ เข้าไปวางข้างในนะฮะ ครับ นี่ครับ วาง วางไว้ตรงนี้นะ โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูอุณหภูมิกันว่า ในรถยนต์อุณหภูมิจะประมาณไหนนะครับ ครับ ตอนนี้เมื่อกี้ผมเอาตัววัดอุณหภูมิของห้องนอนมานะครับ ซึ่งเมื่อกี้ห้องนอนด้านบนเนี่ย ความร้อนอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดหก องศาเลยนะครับ ลองกดเข้าไปดูนะฮะ อันนี้อุณหภูมิ ตอนนี้ก็จะอยู่ใน ในรถยนต์ละนะครับ สามสิบแปด ละ สามสิบเก้า แล้วครับ ปกติมันร้อนกว่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองไม่คุมรถนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาที่วัดอุณหภูมิเข้าไป วัดดู นะครับ ก็ทิ้งรถไว้ประมาณเกือบ ยี่สิบ นาทีนะครับ หลังจากที่เอา ตัววัดอุณหภูมิเข้าไปในรถนะครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมิคงที่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า จุดเจ็ด องศานะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นเวลาเย็น นะฮะ เดี๋ยวจะลองมาทดสอบใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ก็อาจจะลอง ช่วงเวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ จะไม่เอา ผ้าคลุมนะครับ จะเอาผ้าคลุมออก นะฮะ เราเดี๋ยวลองวัดอุณหภูมิกันว่าช่วงนั้นอุณหภูมิจะประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองแอบเข้าไปดู นะครับ ก่อนอื่นปลดตัวนี้ก่อน นะครับ ว่า ไหวไหมนะฮะ เข้าไปนั่งดูสักหน่อยนะครับ เข้าไปนั่งในห้องโดยสาร เอาความรู้สึกตัวเอง เทียบกับ เมื่อก่อนนะที่ มันเขาเรียกว่าอะไร เอาก่อนอืมรู้สึกว่า ถ้าเทียบกับตอนที่ไม่ติดนะครับ อันนี้อันนี้ตัววัดอุณหภูมินะ มันจะร้อนกว่านี้เยอะเลยนะครับ นะครับแต่ว่ามันก็มียังมีความ ระอุของมันอยู่นะตรงนี้ตรงคอนโซลตอนนี้ก็ร้อน ยังร้อนอยู่พอสมควรนะฮะยังร้อนอยู่พอสมควร นะครับนี่ก็ร้อนเนี่ยโอ้โหข้างในก็ร้อนอยู่เนี่ย นะครับ อาจจะต้องเปิดตรงนี้เพื่อระบายความร้อนบ้างนะนะตรงนี้ยังร้อนอยู่พอสมควร นะครับเนี่ยตัวนี้ตัววัดอุณหภูมิเนาะ ครับ หรืออาจจะต้อง ไม่ให้แดดมันเข้ามานะครับเมื่อกี้มันจะมีรูแสงแดดเข้ามาด้วย นะครับ สรุปก็อยู่ประมาณ สี่สิบหก องศานะครับข้างในนี้ นะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับผมจะลองวัดอุณหภูมิ ตอนที่ยังไม่ได้ใส่ผ้าคลุมรถนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ